เอาก่อน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
ประกาศประกาศมีใครได้ยินเสียงตดป้าแพทบ้าง
Just wanna keep moving. Keep my
ป้าแพทเผลอตดเมื่อกี้นี้
head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my
เผลอตด
strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to
สวัสดีวันที่เอาเสียวอู่ออกนะคะ damage หลัก เปลี่ยนเป็นตัวอื่นละ เปลี่ยนเป็นตัวพิษ ตัวเผา จะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีเงินมีเพชรซีที่ไหนล่ะ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine.
นั่นแหละ
Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline.
แพ้จะว่าของพวกเนี้ย
And I hope you let me
<sighs>
in, yeah.
อันนี้ก็เมื่อไหร่จะ reset เนี่ย reset สักทีเถอะนะ เอาเสียวอู่ออกแล้วได้เสียวอู่ไปอีกอ๋อไม่ได้เอาเสียวอู่ไปอีกก็แย่ดิ
Show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella
ไลฟ์เกมนี้แป๊บนึงนะคะ พอได้คุยกับพวกคุณนะคะ พอได้มาอัปเดตทีมนะ อยากทิ้งอยู่เกมนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะ เติมไปตั้งเยอะตั้ง180 บาท เออ เยอะมาก เหมือนเยอะเลยอะคนเขาเติมมาเป็นหมื่นนี่เติม180 บาทนี่พูดไปเยอะ เล่นไปเป็นหลายเดือนแล้ว เล่นไปเป็นเดือนแล้ว ก็มันเยอะสำหรับเขาปะล่าตัวเองก็เขาจะหาเงินได้180 บาทเขาเข้าป่าจนเหนื่อยนะ เออ เข้าป่าตัดมาจนขาลากขาเหลืองไปหมดแล้ว ไม่รู้คุ้มปะเนี่ยไอเนี้ย ไอแชทนี่ไม่เคยขึ้นเลยแชทเนี้ย เอามาเยอะนางเนี่ยเอามาเยอะๆน่าจะล้นตู้ล้นเตียงหมดแล้วเนี่ยนางเนี่ยยังไม่ล้นอีกเหรอ สายใยแห่งรัก เออต้อง 7,000 คุ้มอยู่คุ้มอยู่
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates
คารวะค่ายไม่มีเงินอีกต่างหากโอ้
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf.
ปวดคอ
Even hear me if I yell. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
โอ้ยฝั่งตรงข้ามเขาจะดันมาแล้วนะเนี่ย นายพลฝั่งเราไม่ทับไปไหนไม่ทับฝั่งเราอะ การสู้ฝั่งเขาหน่อยเลยแม่ทัพ ขออีกสองพอไม่ขอเยอะสองขอสองพอสองเอ้ยสองก็ไม่สอง
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away
ถ้าสองเลยก็เหมากระดานแล้ว
now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days.
เป็นหวัดแล้วหนึ่ง เมื่อกี้ยังไม่เป็นอะไรเลยอะ อ่อนแอซะเหลือเกินไม่คนบอบบางไม่คนร่างเล็กอายุ18 ปี
Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. So cold outside.
ขวาหาอะไรเนี่ย วิ่งไม้หนึ่งที นั่นด้วยมันหนาวอะเนาะ ไม่ได้สระผมมา4 วันแล้วนะ <laughs> หรือ3 มา3 วัน หัวเหนียวแล้วเนี่ย มันหนาวอ่ะ เป็นคนผมมันด้วย แต่มันยังหอมเหมือนเดิมผมมาแต่มันเหนียว มัน เดี๋ยวไปต้มน้ำร้อนก่อนต้มน้ำร้อนผสมน้ำอุ่นมาสระผมก่อน <laughs> หนาวว่ากอาบได้แค่น้ำแป๊บๆอะแต่สระผมไม่ไหวเว้ยหนาวเกิน ผมจะแห้งเลยอะ ไม่ไหวแล้ว ต้อง35,000ขึ้นนะคะ ไม่35,000มาต่อกันตรงนี้มาตอกหลักอะไรหรอกตอกรั้ว รั้วบ้านแพ้ก็ไม้นะคะไม้มาตั้ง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 โง่ๆไม้โง่เลยเอาลวดมาล้อม ไม่มีลวดด้วยซ้ำมันมีแค่ไม้ อย่างเงี้ยละ เศร้าปะล่ะ ใครจะมาทำรั้วให้ PaPaz ไหม <laughs> เอากดมาดิ35,000ขึ้นนะคะ พอเลยเข้าไปถึงแสนปีแล้วว่ะไอเนี่ยเราไปเราเพิ่งได้39,000แค่นี้ก็สู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย39,000น่ะ36,000ได้อยู่ ตอนนี้เปลี่ยนเสียอูออกเลยนะคะเอาเป็นตัวเหลือกงเหลือเกงอะไรเนี่ยเข้ามานะคะ ตัวนี้เข้ามาค่ะตัวนี้เข้ามาแทนนี่ ไม่รู้นางมีความสามารถอะไรแต่เอาเข้ามาเฉย ลืมแล้วเนี่ย อ๋อเสือหลงใช้พลังรุนแรงแทงหอกอสรพิษทำ damage ทั่วไปเผาไหม้ติดพิษเนี่ยตัวเนี้ย นางก็ทำ damage ได้ดีอยู่นะนางก็เลือดตั้ง13,000นางก็เลิศจริงนะ ตรงเป้า4,200เลยนางก็เลิศจริงนะ ถึงดาวนางจะน้อยก็เสียอู่ประมาณ2ดาวนะ แต่นางก็เลิศอยู่นะเข้ากับทีมพิษเป็นปีเป็นขุยเลยอะดูดปีดูดขุยกันเลยไม่ใช่ ปีเป็นปีเป็นขุยละ
我将永远守护。
เบิกวิญญาณมีอะไรบ้างใส่ไป อะไร อากาศหนาวแต่ชั่วโมงเองเดียวพอแดดออกก็เริ่มร้อนแล้วจริงเหรอ มันร้อนเร็วขนาดนั้นเหรอ นี่แชทเนี่ยมันไม่ขึ้นสักทีเนี่ยแชท PaPaz ดูแชทจอแชทคน แชทที่มันโชว์ YouTube กับ Facebook พร้อมกันอะไม่ขึ้น มันหนาวทั้งวันนะหัวแพทอะเออเรื่องขี้เกียจวะไม่เกียจสระผมวะ เออมันหนาวไง ผมมันเบื่อจะแห้งอะ ต้องมานั่งตากพัดลมนะในการเป่าผมแพทไม่ได้ใช้ไดร์นะคะไดร์มันร้อนอะ <laughs> แล้วไดร์มันอันน้อยอะมันขี้เกียจมาถือแล้วเป่าเป่าเป่า พัดลมตั้งเปิดเกียร์3เป่าปูดอะไรอย่างเดียว แล้วก็ไถ TikTok ไป ไถ TikTok แป๊บๆมันก็แห้งแล้ว แต่ฤดูหนาวมันทำไม่ได้ไงมันหนาวไง เออมันหนาว สระผมเสร็จแล้วไปนั่งหน้าพัดลมตายสิคะอาบน้ำใหม่ๆสระผมเสร็จใหม่ๆแล้วไปนั่งหน้าพัดลมอะตายเลยสิคะ เออ มันไม่ได้อะแบบนั้นอะมันตายเลยนะ เนี่ยเสียอู่เราทิ้งแล้วค่ะเราทิ้งเสียอู่แล้วค่ะนางโง่นี่ สันแหลนเดินไปตายดีนะ เออ ลุยดงลุยด่านทีไรสันแหลนเสนอหน้าเก่ง เดินไปลัดเท้าน่ะเออ เฮ้ย แล้วก็ไปตายก่อนเพื่อนเป็นตัว damage เสือกเดินไปตายก่อนเพื่อนมันจะเอา damage ที่ไหนล่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวเสือหลงเนี่ยเสือหลงมันยังตีไกลกว่าเสืออู่นิดนึงนะมันตี3ระยะ3นะเสืออู่มันระยะ1ป่ะ เสือหลงสีเหลืองเสือเหลงนี่มันตีไกลกว่าก็เลยเอา มึงตีไกลกว่าก็ให้มึงมายืนแล้วกันอย่างน้อยมันก็ไม่เดินโง่ๆเลยไปตายอีเวนตอะไรอีเสืออู่มันเดินไปตายอ่ะผมพูดแล้วมันไส้ กำหมัดเลยเนี่ยกำหมัดแน่นเลยเนี่ย แค่พูดก็ขึ้นแล้วเนี่ยอารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ย เสืออู่อีโง่นี่เห็นแล้วมันไส้อารมณ์เสีย เห็นไหมเราปั้นเพื่อนเราเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวคนละคนดีกว่า <laughs> คือบนทับดิ เออ สวย มาดูซิว่าเสือหลงจะทำ damage ไปเท่าไหร่นะคะ ได้เสืออู่ไหม ได้นำ damage ระดับ1หรือเปล่า เห็นไหมอย่างน้อยมันยืนหลังอ่ะเสือหลงอ่ะเห็นปะ ดูศัตรูติดพิษดูเลือดดูเลือดไหลดูไฟเผา ไอ้ตัวเสือหลงนี่ทั้งเลือดไหลทั้งไฟเผานะคะทำไปหมดเลย แต่มีตัว buff ที่เพิ่มความเร็วโจมตีเพื่อนนะ เพิ่มความเร็วโจมตีเพื่อนร่วมทีมนะ ไว้เสืออู่ก็ทำ damage boost ได้เยอะกว่าว่ะ โอ้โหเสียวอู่เขาทำ damage ไป900,000อะไอ้ตัวนี้ทำ damage ไปแค่ แสดงว่ามันตีบอสไม่เก่งนะมันเขาเรียกว่าตีเน้นความเร็วไม่ได้อ่ะตี burst ไม่ได้อ่ะ burst ไม่ดีเท่าเสี่ยวอู่โอ้โหเสี่ยวอู่อีเวนตะไล เอาแรงก็ตกอีกต่างหากชิบหายไปป่วงละ อยากดูซีรีส์เกาหลีเลยอะคุณรู้สึกอากาศหนาวๆไม่อยากดูซีรีส์เกาหลีมากเลยอะ อยากดูแบบใจจะขาดเลยตอนเนี้ย ไม่รู้อยากดูอะไรอยากดูซีรีส์เกาหลีแบบ มันคิดถึงอะมันเหมือนเราเคยดูซีรีส์เกาหลีช่วงประมาณนี้เราคิดถึงบรรยากาศอะมันหนาวๆแล้วก็อยากดูซีรีส์เกาหลีเรื่องอะไรสักอย่าง คิดถึงบรรยากาศเนาะ ซีรีส์เกาหลีแบบยั่วๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้น่าจะเป็นที่จำได้นี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบ มันสลับร่างกันหรือเปล่าว่ากับพระเอกอะ มันไปกินยาในบ้านร้างอะไรสักอย่างในกลางป่าแล้วก็แบบ สลับร่างกันพระเอกกับนางเอกสลับร่างกันอะไรอย่างเงี้ย ขนลุกสู้ล่ะ ร้อยวาย อันนั้นสนุกกว่าแต่หลังๆมันนี่ไม่แต่ไอ้ พัดฝ่าบาทฝ่าเบิดอะไรของเธออะหลังๆมันนี่ไม่แต่ฝ่าบาทฉันเราเบื่อเบื่อ มันอินไม่จิ้นไม่สุดอะมันจิ้นไม่สุดอะมันไม่จิกหมอนนอนเสือมันไม่เลิศอะ มันชั่ว มา มา โอ้ก็แค่กิโลที่จะมา มันไม่เลิศ มันไม่สมัยใหม่อ่ะเราเป็นคนหัวสมัยใหม่ไงเรามันสวยไงเรามันตัวเล็ก <laughs> เรามา18 ปีไงเราก็อยากดูแบบ อะไรที่แบบนิดนึงป้าสมัยใหม่หน่อยมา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  ละครเรื่องไหนอะไรก็มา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 อยู่นั่นแหละซีรีส์เกาหลีฉันแล้วเบื่อเบื่อ แต่ดูไหมก็ดูอยู่ดูอยู่ แต่ก็ดูไม่จบแบบเรื่องนั้นก็ดูไม่จบ ขยันมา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 อยู่นั่นแหละ เรื่องที่มันล่าสุดหน่อยเรื่องอะไรอะ เรื่อง พี่ชายฝาแฝดอะผู้ชายผู้หญิงอะแล้วผู้ชายตายแล้วผู้หญิงเป็นองค์รัชทายาทแทนอะ ก็ปลอมตัวองค์รัชทายาทแทนอะปังเนาะ สมัยก่อนก็มีกปลอมตัวเนาะ จำปลอมตัวเจอผัวเก่าผัวเก่าก็จำไม่ได้อีก ผมมันอยากจะ ปาข้าวของใส่หัวผัวเก่าผัวเก่าบางทีผัวเก่าตามปาไม่ได้เอ้ยนี่ไงจะปีบีตรงจะตายแล้วเนี่ย ก็จะสู้ชนะแล้ว พี่จะเตรียม stream ROV จีนตอนไหน 10 โมง 11 โมงประมาณนั้นแหละ เรามันเป็น สาวตัวเล็ก16รองเท้าเบอร์2 ต้องไปกินข้าวแล้วทำนู่นทำนี่นะคะ เตรียมอีกทีก็10 โมงอะ ไหนขอลองตีคนที่ตะกี้เอ้ยเดี๋ยวนี้ดีกว่า กระบวนทัพก่อน นี่อ่ะนี่ลองเปลี่ยนไปตัวนี้ดู ทีม2อะ เสืออู่ก็ยังไม่เลิศอ้าวเสือกงทำไมอ๋อโอเคโอเค เสืออู่ไม่โหดเลยนะเอาลงก็มีแต่ตายฟรีอ่ะ ไม่ได้ปั้นไง ไม่ค่อยได้ปั้น อ้าวแพ้แล้วดูดิ18 ล้านมาเจอ23 ล้านดูดิ มันจะชนะได้ไงมาเจอแต่คนมาเจอแบบทีมแบบเนี้ย มาจับคู่เนี่ยแบบ ขาดโอ้โหตัวนี้ทำ damage มาแค่200,000นี่โอ้โห อ้วนพี่ได้ทำ damage โอ้เสืออู่เขาดีจังปะ โอ้ยเอาทั้งเสืออู่ทั้งอันนี้ลงเลยเหรอ พวกคนรวยอ่ะปั้นได้หลายตัวเราปั้นได้แค่ตัวเดียวก็จะตายห่าแล้ว ทีมหลักเราแค่ทีมเดียวเราก็ปั้นไม่ขึ้นดูดิ18 ล้านเนี่ยมาสู้กับ25 ล้านแล้วเนี่ยมึงแรงเท่ากูได้ไงมึง25 ล้านพลังต่อสู้25 ล้านกูจะไปได้ไกลกว่านั้นป่ะ ดาวตกฟรีเลยเนี่ย โอ้โห support ทำ damage ไป 80,000 support ทำ damage ได้เยอะเกิน <laughs> เนี่ยจะไปแพทไปขึ้นไปสู้ใครได้วะเนี่ยดูดิ ดูดิเอา19 ล้านก็ยังมาอยู่ตรงนี้อะถ้าที่จะไปไกลกว่านั้นน่ะมันกระจุกอยู่ตรงนี้กันหมดอะมันจะคือผ่านแรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ยเล่นเล่นดาวตก น่ะเห็นไหม มันจะผ่านไปได้ยังไงวะเป็นบ้าเหรอสู้ไม่ได้อะ ดูดิดาวตกรัวๆหรือแรงตกเลยเห็นไหมเนี่ย บ้า เดี๋ยวลองไปประลองยุทธดิ ตกระดับ29แล้วเนี่ยหมวยแฟนทิ้งเหรอว่าไง เดี๋ยวพี่จะดามใจหนูเองมา พลังเยอะกว่าเราเหรอเอ้ามันเล่นทีมเดียวกับเราเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย เราแพ้แน่เพราะแท้งมันมีโหดอะดูดิ แท้งมันเลิศแต่ดูดิแท้งมันเลิศโอ้โหแท้งมันเลิศกว่าเราอะแท้งมันถึกกว่าเราอะทำไงดี เออตายผ่อนแท้งตายคือจบแล้วจบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ตายห่า โอ้โหของเขาทำได้ไม่ได้เยอะสุดเลยอะเลย ทีมเดียวกันแต่ของเขาที่เก่งกว่ามันก็แพ้อยู่แล้วสิ ไม่มีอะไรพลิกแพลงไม่มี item พลิกแพลงนะเกมเนี้ยตลกตลก เอากล้วยเหรอเอาไปสิเสียอู่เก่งกันน่ะน่าจะตี แท้งเราแหกเลยนะน่ะเสียอู่อะดูทรงแล้วน่ะดาวม่วงอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียอู่มาตีใครวะเนี่ย โอ้เสียอู่มาตีตัว damage เราเหรอเป็นบ้าเหรอเนี่ยไปตีแท้งสิอ้าวตายดิวะเสียอู่ตายแล้วเหรออ้าวเสียอู่ตายว่ะเออ อะไรวะทำไมตายเอ้าตายแล้วแสดงว่าตายเหรอ ทำไมตายอ่ะ โอ้โหถังซานยั่วมาก ตัว damage เราเหลือ2ตัวแต่ตัว damage มันไม่มีฮะหมดละจ้าเรียบร้อย นี่ไงงูฉกไปดิหนึ่งทีนี่ไงจิกหน้าไปดิจิกหน้าไปดิ นี่หนึ่งโอ้โหไออินเก่งถึกเกิน ถึกขนาดนี้จะเอามาอยู่เลนกลางมาอยู่ดืนหน้าเลยนะถึกขนาดเนี้ย เรื่องเดอะคาวเน็ตคาวหรือเปล่าคะที่หนูก็ดู หนูจะอยู่กับพี่จนจบ stream ถ้าทำได้นะ เฮ้ยถ้ามีอะไรไปทำก็ทำก่อนโอ้ยวันอาทิตย์นี่วันเนี้ยวันอาทิตย์เว้ย ชนะเฉย จากอันดับ29เด้งมาอันดับ20สวยๆจ้า แล้วตบอันดับ16ต่อได้ปะล่ะโอ้โห อลังการงานเวอร์เขาจะไปตีเธอได้ดิหนูพ่อหนุ่ม เอาที่หนึ่งไปเลยจ้ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้15 ล้านแล้วไปสู้เขาได้ยังไงเนาะอุ้ยอุ้ยอีอะไรเนาะ อุ้ย คนนี้ดาวม่วงเขาเยอะแสดงว่าเป็นสายรวยสายสุ่มเลยเนี่ย สายสุ่มนาเกลือเนี่ยแต่ไม่เน้นหาอุปกรณ์ใส่แล้วก็แพ้เราสิ แพ้เลยปะ อุปกรณ์เขาไม่เยอะอะอุปกรณ์เขาน้อยอะพลังต่อสู้เขาก็เลยน้อย พลังรบเขาก็เลยน้อยแต่ตัวละครเขาดาวเยอะกว่าเราไง คือแบบสุ่มเยอะกว่าเราอะถึกกว่าเราอะ แต่ก็แพ้ไปดิอุปกรณ์น้อยกว่าไง อุปกรณ์น้อยกว่าค่าป้องกันค่าอะไรก็น้อยกว่า เน้นรวยเน้นรวยแล้วเอาการ์ดสุ่มมาสุ่มอย่างเดียวไม่ไปหาซื้ออุปกรณ์มาใส่เลย ต้องแพ้ป่ะ แพ้ไปเหรอ อุ้ยอะไรเนี่ยแม่เอ้ยสวยจังเลยโว้ยสวยจังเลยโว้ยตัวอะไรเนี่ย สวยจังหู้สวยจังหู้ อีกร่างนึงเหรออยากตบแม่งยังเลยอ่ะโอ้โหสิอูดดาวแดงโอ้ยอมยอมยอม เขาจะไปสู้หล่อน อุ้ยอันดับ17น่าตบนะเนี่ยอันดับ17น่ะ เออขึ้นอันดับ17มาได้ไงพลังต่อสู้แค่นี้ใช้ทีมนี้โหดเหรอ เดี๋ยวครั้งหน้าเราลองใช้ทีมนี้ดูปะเนี่ย เอาทีมพิษออกแล้วมันเอาทีมธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ได้ไงดูดิพลังต่อสู้เราเยอะกว่า เลเวลเราก็เยอะกว่าแต่เราแพ้นะทีมนี้เราแพ้ทีมนี้มากี่ครั้งหลายครั้งแล้วอะ ดูดิอิสอูเดินมาตีตัวปักเป้าเราได้ยังไงก็ไม่รู้อะ แทงไม่ได้ทำหน้าที่หรอ ฝั่งมันตายหนึ่งแล้วเซอูตายแล้ว เอาฝั่งมันตัว damage ตายว่ะ เออแต่อย่าลืมนะทางซ้ายฝั่งนั้นเป็นตัว damage นะคะ เออถึงจะเป็นพูดว่าเป็น support แต่เป็น support ปลอมๆอ่ะ เออ ยังไงล่ะสู้ทันได้ไหมล่ะ ปกติเราแพ้นะทีมเนี้ยเพราะว่ามันเก่งอะ ดูดิถังซานตันอยู่แล้ว ตันแล้วไงอะ ตีไปหน่อยดิตัว damage ทำ damage อย่าเพิ่งตายอ้าวตายแล้วเหรอดูถังซานมันทำ damage เยอะมากอะฝั่งนั้นน่ะ บ้าปะเนี่ย แพ้นะเนี่ย งูฉกหน่อยดิฉกก็ไม่ได้อีกดูเขาหิวเลือดเต็มหลอดอีกแล้ว แพ้ว่ะ โอ้ยยังไงก็แพ้ว่ะดูถังซานทำ damage เยอะมากคุณดูถังซานดิ ควาย นี่ถังซานเป็นตัว support ตัว support ตัวควบคุมบ้านมึงทำ damage เยอะกว่าโอ้โห PaPaz จะเอา ตู่กูปอออกแล้วเอาถังซานมาเล่นดีไหมเนี่ยมันเกินไปมาถังซานฝั่งไอ้ตัวเวนตะไลเนี่ย เอาทีมไหนก็สู้มันได้สักทีเนี่ย ไม่น่าถึงอยู่ตำแหน่งอยู่ระดับที่17ของ rank มันเก่งเกินดูถังซานมันแค่ดาวเดียวมึงเล่นยังไงกูอยาก อยากขอไปดูสิ สารอู่ระดับที่7 PaPaz ว่ามันต้องมีวงแหวนวิญญาณเพลงสูงๆแน่นอนอะระดับสูงแน่นอนอะ เอาวงแหวนวิญญาณก็30,000อะมึงอะไรอะ มึงเก่งมาจากไหนเนี่ยฮะ ก็ไม่ได้มีของทองโอ้ของทองอยู่นี่เหรออ๋อของทองอยู่นี่ ก็แค่นี้ปะก็มีแค่นี้ปะ แต่ก็เกินไปปะโอ้มันทองทั้งตัวเหรอเนี่ยมันเอาของทองไปไหนวะเยอะแยะวะ แต่ถังซานมันเยอะไปอ่ะคูณมันเยอะไปอะฮะ เวลก็น้อยของก็ไม่ได้แค่ก็แค่นั้นนะทำไมมันเก่งจังวะถังซานมันเก่งเบอร์นั้นเลยเหรอ ฉันจะอารมณ์เสียแล้วกูจะ ขายไอ้ตุกูปอทิ้งแล้วก็ถังซานไปลงแล้วเนี่ย ถังซานดาวเดียวโหดชิบหายไวป่วงเลยโหดจนไม่รู้จะโหดยังไงอะ โอ้โห เอ้าลืมตีมังกรลืมตีประวานบอลโลก ถังซาน damage เวอร์เกินกว่าสามอีกตัว damage ฝั่งมันยังทำ damage ไม่เท่าถังซานเลยอะ มึงบ้าไม่ได้ใส่ควบคุม damage เยอะเกิน อ้าวนี่อยู่ทีมไหนเนี่ย อ๋ออยู่ทีม B แล้วเหรออ๋อโอเค ทีม B ต้องออกไปขายขำ สู้มาก็ได้ โอเคนะ อีเสียเสวียเนี่ยไม่เลิศเลยอะถังซานอยู่ดีกว่า ถังซานก็ไม่เลิศเอาปู่ดีกว่าปู่ก็ไม่เลิศไม่ใช่เหรอ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวลงนี่ติดแล้วกินข้าวแล้วกินข้าวแยกย้ายกินข้าวดีกว่า เสี่ยวอู่สาย burst อีผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่าค้อนนี่ก็สาย burst เหมือนกัน ไอตัวนั้นสายพิษนี่ตัวเสือหลงที่แพทย์เลือกมาเปลี่ยนแทนเสืออู่ เน้นพิษยืนนานๆอ่ะ เพราะพวก burst พวกนี้มัน burst ก็จริงแต่แบบมัน burst แล้วเลือดมันยืนหน้ามันโดนตีง่าย อ้าว ตายเหรอเสือหลงอ่ะตายได้ไงอ่ะ เลือดมันน้อยจังวะ เกมนี้ยังขาดสมดุลนะคะเพราะไม่มีตัวชุบ ตัวชุบชีวิตควรจะมาแล้วตัวชุบชีวิตอ่ะ งูฉกงูฉกนี่โอ้ damage แล้วก็รัวนะเนี่ย อ้าวเราไม่ได้จูจูชิงมาเหรอจูจูชิงมาลดเกาะไม่มีเหรอ อ๋อนี่นู่นนู่นนู่นมันยืนอยู่นู่นอ๋อจูจูชิงยืนอยู่นู่นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จูจูชิงต้องลดเกาะนะคะ ดูดูดูศัตรูโดน เอฟเฟกต์เยอะมากส stun ดูดูดูเอฟเฟกต์โดนเอฟเฟกต์แบบรัวๆ ไม่ติดพิษแล้วเหรอ ไม่ใบ้เหรอ ไปดูนะคะผู้เฒ่าถังเนี่ยเขาจะ damage เท่าไหร่ ถ้าผู้เฒ่าถัง damage เยอะก็จะไม่เอาออกแต่ถ้าถัง damage น้อยจะออก ให้เจ้าไอ้เฒ่าศักดิ์สิทธิ์มาแทนนะคะ โอ้เฒ่าถัง damage เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่โอ้เยอะกว่าไอ้นี่เยอะเลย เยอะกว่าไอ้บ้าส่งเสือหลงเยอะเลย ไปเอาอีก ตะโกนทิปค่ะตะโกนทิปไม่มีใครได้ยิน ตรงเป้าลดลงดูตรงเป้าลดลงติดพิษ ติดไฟก็เสือหลงนะคะเลือดไหลก็เสือหลง ติดพิษก็เสือหลงถูกเผาก็เสือหลง ตายจ้ะ โอ้ยหนังสืออูตีอยู่เนี่ย <laughs> ตีนกำลังลอยเลย อ้าวเห็นไหมรอบนี้เสือหลงทำ damage ได้เยอะสุดนะคะนางมันยั่วเสือหลงอะอย่ามาว่านางนะจ๊ะ โอเคไปค่ะยายากินข้าวขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะ อันนี้ห้ามใช้โจมตีหมู่ กับกระบองเท้า นี่ไงทางซานเขาเตรียมตัวโจมตีหมู่แล้วว่ะทางซานอะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน